ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เค แอล พี Channel นะครับ หลายท่านจะถามว่าผมหายไปไหนหลายอาทิตย์นะครับ เพราะผมไม่ได้ทำวิดีโอลง Channel ผมเลยนะครับ ก็ เน็ตล่มครับ ไม่มีอะไรครับ เน็ตล่มเป็นเดือนเลยครับ นี่ช่างเพิ่งซ่อมให้ได้สองวันเองครับ นี่ก็กากๆอยู่เลย ยังลุ่มๆดอนๆนะครับ ก็โอเค ครั้งนี้ก็มาห้าเมกนะครับ ก็ใช้ได้เลย แต่ค่าอัปโหลดมันก็หนึ่งเมกเท่าเดิมอะนะ ยังไม่ถึงด้วยซ้ำ ก็เริ่มกันเลยครับ มีท่านหนึ่งนะครับ ถามในกลุ่มเรานะครับ กลุ่ม กลุ่มสมาชิกกลุ่มนะครับ ถามมาว่า วิธีใช้ Glu Coin ไฟล์โกง Glu ครับใครใครใครเกม Glu มันจะมี Glu Coin นะครับ โกงยังไงครับ โกงไม่เป็นนะครับ ก็มีหลายท่านครับ ถามมาด้วย ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็ผมก็ไม่เป็นนะตอนนั้นผมก็ไม่เป็น ก็ไม่ไม่พูดเลยดีกว่า <laughs> พูดมากทำไมครับ ก็เริ่มไปดีกว่าครับ อืมเข้าไปที่ File Manager นะครับ อะไรก็ได้ครับ ที่คุณ มีอยู่ในเครื่องคุณครับ File Manager เช่น อี เอส File Manager ผมใช้ File Manager เอช ดี นะครับ ก็เข้าไป ก็จะมีไฟล์นะครับ ที่ผมแชร์ไว้ในเอกสารกลุ่ม ก็กดครับ กดค้างที่ไฟล์นั้นนะครับ นี่เป็นไฟล์ เอช ดี นะครับ File Manager เอช ดี ก็ เลือกแตกครับคำสั่งแตก แตกไปไว้ใน directory นี้ โอเค เสร็จสิ้นครับ ก็จะเห็นนะครับโฟลเดอร์หนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ อุ๊ยทำไมกูจะไปปาดทัก นี่นะครับที่เป็นสี ที่ผมไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น com dot glu dot android dot gwallet นะครับ โอเค เราเห็นเสร็จแล้วนะครับ นี่อยู่ที่ path download นะครับ กลับไปที่หน้าหลักครับ หน้าแรก ที่ เอส ดี card ของเรานะครับ เข้าไปที่ path Android Data นะครับ เลื่อนมาเรื่อยๆครับ หาไอ้ Glu อะไรนั่นให้เจอครับ แล้วลบทิ้ง นี่นะครับ com dot android gwallet อะไรเนี่ยครับ แตะค้างไว้ครับ เลือกลบครับ ลบออกจากเครื่องทิ้งไปเลยนะครับ ไฟล์ตัวเก่า เพราะเรามีไฟล์นี้อยู่แล้วที่เป็นไฟล์โกง ก็แตะค้าง เลือกย้ายครับ หน้าแรกครับ อย่าสับสนนะครับ ผมอุตส่าห์บอก path นะครับ android slash data นะครับ แล้ววางได้เลยครับ วางเสร็จแล้วเราจะ เข้าไปในตัวนะครับ ตัวไอ้ com dot glu อะไรที่เมื่อกี้นี้ครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ com dot glu android gwallet ไฟล์ dot dot ไฟล์ dot gwallet นะครับ เข้าไปอีกทีหนึ่ง คุณจะเห็นมีสามไฟล์นะครับ ให้เลือก gw subscriber เวอร์ชันสอง ลบทิ้งครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ไฟล์นี้ไม่จำเป็น มีแค่สามไฟล์พอ โอเค แล้วออกครับ ออกได้เลยนะครับ คุณคงไม่งงนะครับ ผมทำถึงขนาดนี้แล้ว ถ้างงก็ดูซ้ำแล้วกัน ทำไงได้ออกจาก File Manager ครับ ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทิ้งให้หมดครับ Wi-Fi สามจี อะไรปิดให้หมดครับ เรียบร้อยนะครับ ปิดแล้วตรวจสอบดูให้ดีๆนะครับ อ่ะ เข้า เกมค่าย Glu ครับ อืม เกมไหนวะงงตาลาย <laughs> ก็ ซี เค แซด Origin ครับ เกมค่าย Glu นี่เองนะครับ มันอาจจะสับสนนะครับ หน้าจอผม เพราะมันสลับกับหัวกันนิด หน่อย
If you're out there,
ก็ขออภัยครับ
don't go to the cities.
เฮ้ย อีกขึ้น intro ขอข้ามมาเลยแล้วกันครับ ใจร้อนครับ ขอข้ามไป ไฟล์นี้มี สองพัน Glu Credit นะครับ เกมอื่นผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ครับ เพราะค่ายเกม ค่ายนี้ผมเคยลองมาแล้วครับ ลองมาเยอะแล้ว ก็ใช้ไฟล์นี้ได้ครับ ใครที่อยากได้ก็ พี เอ็ม มาได้นะครับ ผมจะไม่แปะในที่เป็นวิดีโอใน YouTube ให้นะครับ ก็ไม่ขอแปะแต่ให้ พี เอ็ม มาแล้วกัน พี เอ็ม มาที่ Facebook ก็ได้อะ Loading สักแป๊บ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะเห็นความอัศจรรย์ครับ นี่ครับ อืม สองพัน กว่า Glu Coin นะครับ อืม ในภาพคุณย่อมเห็นละ ใน ในนี่ครับ แถบขาวๆที่ผมปาดไปปาดมานี่ โอเค ตะลุยซื้ออะไรได้ตามใจชอบเลยครับ ผมขอซื้อไอ้นี่ กด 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 ซื้อไปเลย ซื้อไปให้มากที่สุดนะครับ อยากซื้ออะไรถล่มซื้อไปเลยครับ เพราะคุณออนเน็ตได้เมื่อไหร่หมายถึงต่อ Wi-Fi หรือ สามจี คุณจะซื้ออะไรไม่ได้นะครับ ตรงนี้มันจะติดลบครับ หรือบางคนก็ไม่ติดลบจะกลายเป็นศูนย์ครับ หลายคนที่บอกว่าใช้ไม่ได้ก็เพราะเหตุผลนี้แหละครับ เพราะบอกว่ามันเป็นศูนย์ มันติดลบ มันอะไรผมก็ไม่เข้าใจครับ คุณปิดเน็ตสิครับ ผมก็ได้บอกไว้ในเอกสารกลุ่มแล้ว ปิดการเชื่อมต่อทุกอย่างนะครับ การเชื่อมต่อข้อมูล สามจี Wi-Fi สองจี หรือการเชื่อมต่อข้อมูลอินเทอร์เน็ตนะครับ ปิดให้หมด แค่นี้ก็เรียบร้อย ก็จะขึ้นนะครับ ก็ซื้ออะไรตามใจชอบไปได้เลยครับ แล้วจะกดไปที่โกทำไมเนี่ยผมงงไปหมด เอ้า นี่ครับ ผมก็จะซื้ออะไรดีเนี่ย ก็มารีวีปอน คอนซูเมเบิลอะไรเนี่ยครับ ซื้ออะไรดีนะ เม็ดคิดแล้วกันครับ <laughs> กดซื้อได้ด้วย ผมก็โกงไปหมดแล้วนะครับ ก็ขอปิดกล้องแค่เท่านี้ครับ ถ้าสงสัยอะไรจริงๆก็ถามผมมาได้ครับ แต่ผมขึ้นให้ถึงขนาดนี้แล้วนะ <laughs> ก็น่าจะทราบกันดีแล้วนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ